เผยภาพนาทีโตโน่ ภาคินตามหาร่างแตงโม นิดาสีหน้าเศร้ามากก่อนพบเสียชีวิต ออกมาโพสต์ข้อความอาลัยนักแสดงสาวแตงโม นิดาพร้อมกับภาพนาทีที่นักร้องพระเอกหนุ่มโตโน่ ภาคิน อดีตแฟนหนุ่มของดาราสาวมาร่วมช่วยกันค้นหาร่างเมื่อช่วงกลางดึกของคืนวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ ก่อนจะพบร่างเสียชีวิตของแตงโมในช่วงบ่ายของวันถัดมา โดยเมื่อวานนี้อู๊ดเป็นต่อหนึ่งในผู้เดินทางไปร่วมค้นหาร่างของแตงโม นิดาร่วมกับโตโน่ ภาคิน หลังจากที่ทราบข่าวเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้พบร่างไร้ลมหายใจของแตงโมเป็นที่เรียบร้อย โดยร่างมีการลอยตัวขึ้นมากลางแม่น้ำเจ้าพระยาเลยจากท่าพิบูลสงครามหนึ่งไปไม่มากนักในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาหลังจากเกิดอุบัติเหตุพลัดตกจากเรือสปีดโบ๊ทช่วงกลางดึกของวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ก็ได้โพสต์ภาพของหนุ่มโตโน่ ภาคินบนเรือขณะร่วมกันค้นหาแตงโม นิดาด้วยสีหน้าดูเศร้า พร้อมระบุข้อความไว้อาลัยกับการจากไปของแตงโม นิดาเอาไว้ด้วยว่าถ้าเธอโดนแกล้งอโหสิกรรมให้เขานะ และขอให้น้องไปอยู่ในภพภูมิที่ดี พี่เห็นเธอแล้ว หลังจากที่หากันทั้งคืนไปสู่สุคตินะน้อง อาร์ ไอ พี ในขณะที่ทางด้านชาวเน็ตก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นความเสียใจจากการจากไปของแตงโม นิดากันเป็นจำนวนมาก อาทิ ขอบคุณโตโน่ที่กลับมาช่วยแตงโม เจ็ดภาพนี้คือน้ำตาไหลชอบคุณโตโน่ เห็นภาพนี้คือซึ้งใจมาก ภาคิน ภัทรธิดา ครั้งหนึ่งเคยรักจดจำภาพดีๆ กลายเป็นมิตรภาพก่อนจากกัน น้ำใจของเพื่อนโตโน่ซึ้งใจแทนแตงโม หลับให้สบายนะคะโม เป็นต้น และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ